สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่าน หลังจากที่ทศกัณฐ์ ไม่สบอารมณ์กับที่นางมณโฑ ผู้ ตักเตือนแล้ว ก็รุ่งเช้านะครับก็รุ่งเช้าก็นึกได้ว่ามาลิสลูกของนางกา กากนาน่าจะสนองกลยุทธ์นี้ได้ เมื่อออกผลนางจึง เล่าขึ้นให้กับสาวนาขาให้ฟังแล้วแจ้งแผนแก้แค้นว่าจะไม่มีการฆ่าฟันให้เสียเกียรติยศ แต่จะใช้วิธีไปจับนางสีดาเพื่อให้พระรามเกิดความทุกข์ทรมาน และใช้ วิธี ฉะนั้น จึงให้มาลิแปลงกายเป็นกองทองไปทำกลมารยาให้นางสีดาหลงไหล เมื่อพระรามออกตามหากวางก็จะเข้าไปลักนางสีดา มาไว้ในลงกาให้ให้มารีบๆไปดำเนินการโดยเร็วนี่คือหลังจากที่ทศกัณฐ์ หมกมุ่นนะครับนอนไม่หลับทั้งคืนคิดว่าอืม ไม่ไม่ไม่แก้แค้นแล้วการที่ไป ลบราฆ่าฟันกันนั้นเสียเกียรติยศทศกัณฐ์ว่างั้นเถอะ ก็อยากจะเรียนทศกัณฐ์นี่เป็นยักษ์ก็จริงแต่เป็นวงพรหมนะ ซึ่งซึ่งผมก็พูดเสมอว่า ศึกรามเกียรติ์เนี่ยก็เป็นศึกระหว่างหนึ่งพระอิศวร สองพระนารายณ์สามพระพรหม นะครับนะซึ่งสามพระนี้จริงๆแล้วก็อยู่ด้วยกันมานะครับนะก็อาจจะ พระอิศวรผู้มีให้ผู้มีแต่ให้ พระนารามผู้พระนารายณ์ ก็ผู้ ปราบปรามผู้ที่กระทำผิดพระพรหมก็ชอบนะลูกหลานพระพรหมเนี่ยก็ชอบทำผิดไปเรื่อยเปื่อย ก็เลยจะเป็นต้องปราบปรามกันอยู่เรื่อยเลย นะครับมาลิศนั้นนะครับนะมาลิศนั้น เคยรู้ รู้ฤทธิ์เดชพระรามมาแล้วว่า นางกากนาผู้เป็นแม่และสวาหุผู้เป็นพี่ก็ตายด้วยศรพระราม ตนเองก็เคยเห็นพระราม มีสีกรจึงรู้ว่าเป็นพระนารายณ์ต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาครั้งหนึ่ง ครั้งที่นางกากนานางกากนาแม่ แม่ไป แม่ไป ทำลายขับไล่ฤาษีที่บำเพ็ญเพชรบำเพ็ญบำเพ็ญพจน์อยู่ซึ่งรวมอยู่กับพระรามด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทศกัณฐ์นั้นก็กษัตริย์อยากจะได้นางสีดา ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับก็ใช้วิธีหลอกลวงก็พวกเราก็เคยได้ยินว่ากวางทองพระรามตามนางสีดา พระรามตามกวางทองมาให้นางสีดา ก็ถ้าจะพูดแล้วระดับพระนารายณ์นะครับนะใครๆก็รู้ว่ารู้ว่าพระนารายณ์นี่ อวตารลงมาแต่บางทีคนอาจจะมองเห็นนะคนที่มีบุญอาจจะมองเห็นว่า พระรามนั้น มีสี่มีสี่กร มีสี่กร สองหน้าก็คือพระนารายณ์ แต่ว่านั่นแหละนะครับแต่ว่าส่วนมากคนที่ทำบาปทำอะไรจะไม่เคยเห็น แต่ มาริสเนี่ย แต่มาริสนี่เคยเห็น เคยเห็นพระรามเนี่ยมีสีกร ครั้งที่นะครั้งที่ไปกับแม่ซึ่ง ทศกัณฐ์ใช้ให้ไป เขาเรียกอะไรไปทำลายตบะไปวุ่นวาย ของฤาษีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทศกัณฐ์ก็ จะให้มาริสไปแต่มาริสก็ไม่อยากไปไม่ไป ไม่ไปทศกัณฐ์ก็จำเป็นต้องใช้ไม้เด็ดก็คือ จะฆ่าเผ่าพง ให้หมดเลย จะฆ่าให้หมดทั้งโคตรจะตัดหัวให้หมดทั้งโคตรถ้าไม่ไปโดนเข้าไม่นี้มาริสก็ เออ ถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ปล่อยเพียงไว้เผ่าพงลูกหลานของ มาริสนี่ตายแน่นอนเพราะว่าทศกัณฐ์เขาจริง จะตายทั้งโคตรเลยสุดท้ายมาริสก็จะเป็นต้องยอมไป ต้องยอมไปมานะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามาริสก็ไปเป็นเป็นกวางทองหลอกให้นางสีดาอยากจะได้กวางทอง แหมนางสีดานะนางสีดาเห็นกวางทองนี้อยากได้ จะเอามาทำไมก็อย่างว่านั่นแหละ ถ้าไม่เอามาถ้าไม่อยากได้แล้วมันจะเป็นเรื่องหรือ